วันนี้มารับหนูนาเป็นเจ้าสาว ต่อจากนี้เราสองคนสร้างเรื่องราว ให้แพรวพราวรักนี้นิรันดร์เอ่ย ยากจังอ่ะ
Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you.
ให้ตอบเลยไม่อีก
And I know that if you love
พูดบอกรักสามภาษาหนูนาหน่อยค่ะ เป็นการเปิดประตูอีกนิดนึง
ให้พูดบอกรักหนูนาเหรอ
ใช่ รักมากก็บอกมาก
รักหนูนานะ
เออหนูนาได้ยินไหม โอ้อ้าว
อ้าว ฮักเจ้านะหนูนา
Algebra. Don't know what a slide rule is for. But I do know one and one is two. And if this one could be with you, what a wonderful world this would be.
เวลาสมควรแล้วที่จะเป็นฝั่งเป็นฝาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่
Now
สู่ขอหนูนาให้กับวินเพื่อจะได้เป็นทองแผ่นเดียวกันตลอดไปนะครับ
ก็มีความยินดีและเต็มใจนะครับ ที่จะมอบลูกสาวให้ ขอให้ทั้งคู่ครองรักแล้วก็มีความสุขตลอดไป
Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. La ta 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 ta.
History,
Mm.
biology,
Well, la ta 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 ta.
science book,
Mm.
French I took.
Yeah, but I do know that
I love you.
And I know that if
you love me too, what a wonderful world this would be.
Now I don't claim to be an A student, but I'm trying to be. For maybe by being an A student, baby, I can win your love for me. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about a science book. Don't know much about the French I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a Wonderful world this would be. La ta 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 ta. History. Mm. Biology. Well, la ta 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 ta. Science book. Mm. French I took. Yeah, but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be.
คือจริงๆแล้วก็คือเรารู้จักกันมานานแล้วค่ะ เราแบบใช้ทุนที่เดียวกัน แล้วก็รู้จักกันมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ สนิทกันเพราะว่าแบบเออเป็นช่วงโควิด
ก็สัมผัสได้ว่าหนูนาเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าพอพอเราได้เริ่มมาใกล้ชิดกันมากขึ้นเนี่ยเราก็ได้ก็รู้สึกว่าหนูนาก็น่ารักขึ้นเรื่อยๆครับ
ไม่เคยได้ยินเลยนะ
วันนี้หมอหนูนาสวยมากนะครับ สวยพิเศษ ก็ทั้งคู่ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่มาเจอกันแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตด้วยกันนะครับ การมีชีวิตคู่เนี่ยมันดีนะครับ มีเพื่อนนะไม่ว่าจะทุกข์จะสุขเนี่ยเราก็คุยมีที่ปรึกษากันนะ
เราเป็นผู้ชายก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะนะเราก็ตัดสินใจแต่เรื่องใหญ่ ๆ เรื่องเล็กๆเนี่ยก็ให้ภรรยาตัดสินใจ ก็สามสามปีเนี่ยผมผมมีแต่เรื่องเล็ก ๆ
I am looking in your eyes for the first time. I'm seeing who you are. I can't believe
อยากรู้มากเลยว่าแบบชอบอะไรในตัวเราอะ
ถ้าให้พูดคงพูดไม่หมดอะครับ มันเยอะมาก สิ่งที่ดึงดูดหนูนาสำหรับผมมากเลยก็คือนิสัยตรงข้ามกับผมหลายอย่าง <laughs> เป็นเรียกว่าเป็นคนละขั้วกันในหลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้เราดึงดูดกันเข้ามา แต่ว่าคือความแตกต่างอันนี้เนี่ยมันเป็นความแตกต่างที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ดีครับสำหรับผมผมคิดว่าหนูนาเนี่ยเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ผมอะขาดไปหรือเป็นสิ่งที่ผมต้องการ
Can this be true? Am I the person I was this morning? And are you the same you? It's all so strange. How can it be? All along this love was right.
มีอนาคตที่ยาวไกลนะครับ เราก็คาดหวังว่าจะมีบุตรหรือว่าธิดานะครับ เพื่อสืบตระกูลต่อไปนะครับ
เราหวังว่าจะอยู่กันยั้งยืนยงจนฟ้าดินสลายนะครับ
I'm seeing who you are. I can't believe how much I see when you're looking back at me. Now I understand what love is. Love is for the first time.
Ooh, such a long time ago, I had given up on finding this emotion ever again. But you're here with me now. Yes, I found you somehow, and I've never
คือปลาเป็นที่ปรึกษาตลอดนะคะ เอาจริงๆ เวลาเราแบบเราไม่เข้าใจอะว่าเขาทำอะไรอะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาชอบเราปะวะอะไรอย่างเงี้ย คือไม่แน่ใจก็จะถามปลา
ก็ให้ขอให้หนูนากับวินก็ขอให้รักกันไปตลอดเลย แล้วก็มีอะไรก็นึกถึงวันที่แบบเริ่มรักกันใหม่ๆ รักกันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะ
Can't believe how much I see when you're looking back at me. Now I understand what love is. Love is for the first time. For the first time.